เอาเลยครับก็สวัสดีน้องก็ด้วยนะฮะดีแกมพวกผมกระเพราอีกแล้วนะครับเราก็มาอยู่กันในเกมก้อนซ่าขาบเบลก็อีกแล้วเดีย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 วก่อนอื่นเป๊ดแป๊บสาวแป๊บหนึ่งอ่าสักประมาณประมาณนี้กําลังดีเลยนะครับโอเคโอ้โหตอนนี้นี่มีมีขึ้นมาเพิ่มอีกสามเซเวอร์นะฮะตอนแรกมีแค่เซฟเวอร์กับชุนลี่ตอนนี้เพิ่มมาเป็นห้าเซเวอร์แล้วนี่ผมยอมรับว่าผมไม่ได้เข้ามันเล่นเกมนานเลยนะเนี่ยไม่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ โอเคก่อนอื่นนี่ก็ต้องขอโทษเราค้างด้วยเถิดมีเสียงบรบกวนอะไรประมาณนี้นะครับคือเพื่อนมาบ้านนะฮะอะไรอย่างี้โอเคโอเคก็ตอนนี้นะครับก็<ご>จะว่าไงดีเนี่ยเรามาลองเล่นเข้ามาเล่นกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเ,ยวเ,ยวเยวแม่ผมว่ามีกิจกรรมเยอะแน่เลยเนี่ยเอาเซเวอร์หนดีถ้าบูตリีก็ต้องมาเล่นใหมเอาซอเซเวอร์เลยกัน,กนครับ เซเบอร์น er er so ี่ดูบุนเป็นเซเบอร์แรกที่ผมเล่นแล้วพัฒนาเยอะสุดแล้วนะฮะตอนนี้รู้สึกว่าผมนี่ไม่ค่อยสบายด้วยนะก็ขอโทษด้วยที่พูดจาไม่คล่องแคล่วหรืออะไรเท่าไหร่นะฮะรับของรยบร้อยรับของต้องรับรับของด้วยนะซุ่มบนวันเราเข้ามาเราต้องซุ่มเท่านั้นนะครับได้เกมผมเป็นการซุ่มได้เชี่ยมากแม่งก้าวเพชรซุ่มซุ่มได้เกมหีบแดงนี่คือเป็นหีบที่เราต้องใช้เพชรซื้อนะประมาณนั้นนะครับโอเค เคยประจำวนันรับจะรับรับโอเคครับรับไม่ได้เข้านานเลยเนี่ยคาบโอพลังงานผม5 8 0แล้วน,นะครับเรกว่าโหดมั้งโหดหรือเปล่าโหดก็โหดนะครับโอเคตามนั้นเลยโอเคครับมาต่อกันเลยนะฮะเยี่ยมไปเฮ้ยวันนี้เราจะมาแนะนำกิจกรรมนี่ว่าลืมไปเลยนะครับมาเล่นซะง,งั้นโทษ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 อ่ะ ไม่ได้เข้ามาเล่นนานระบบเกมก็ยังเหมือนเดิมนะไม่มีเปลี่ยนแปลงเชสคอมโบมโหดนะเว้ยพูดเลยในเซิร์ฟเซิร์ฟชุลี่เชิร์ฟแรกนะครับประมาณนั้นเอ,เอ้ยเอยเอ,เอมีเรื่องมีเรื่องต้องบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกรอพีพีเสร็จก่อนเดี๋ยวข้ามเลยแล้วกันโอเคครับก็สิ่งที่อยากจะบอกเฮ้ยมีกิววอลมาด้วยเหรอกิววอลคืออะไรเชสมีการสร้างกิวเลยด้วยโคตรโหดโคตรโหดเยสสร้างกิวเองได้ไหม สร้างกิวเองด้วยชื่อกิลเยสนี่ต้องกลับมาเล่นแล้วชื่อกิลกะเพราฮะประกาศกิลเอฟซีเอฟซีเอฟซีกะเพาเอกะเพานะครับคัมมิ่งเอ่อเอฟซีกะเพราเอฟซีกะเพราเออแค่นี้แหละพอนะฮะเอ้าต้องใช้อุ้ยต้องใช้โอ้โหต้องใช้ห้าแสนบาทแล้วใครมันจะมีตังค์วะเนี่ยเยสเคว่าแสนบาทเรามีแค่แสนสามเองครับตอนนี้เดี๋ยว แลกเอาเฮ้ยเอากดผิดไม่ใช่กดเติมเงินเอีเวนเอีเวนไอช่วรอนไม่ได้ออกจากเกมครับโอเคครับต้องแลกโอเคโอค้โหดวงไม่ดีเลยนะตังค์มีแค่หมื่นเก้า 19, โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้อ่าได้ได้ตังค์ครบห้าห้าแสนนะครับพอครบห้าแสนแล้วก็จะอ่าชำการเรียกว่ามาสร้างกิลด์เลยให้ทุกคนมาอยู่กันนะครับโอเคฝากติดตามกันด้วยกันนะเดี๋ยวพอมีกิลดวเราจะมาทำคลิปอีกทีนะครับ 1K ไม่ธรรมดาไหนดู PP นี่อยู่อันดับเท่าไหรแล้ว PP ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่โอ้500 1K ทำไมทำไมโอ้ลดนับนับว่าลดมาเยอะเลยนะครับตอนนี้500โคตรโคตรห่วยแตกนะครับโอเคอ่ะสิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยนะครับตอนนี้นี่เกมนี้นี่อ่าเรียกว่าเข้ามาใน iOS แล้วนะฮะก็คือสามารถโหลดได้ใน iPhone iPad นะครับสามารถดาวน์โหลดได้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ โหลดได้ตามลิข้างล่างนี่เลยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ใต้ดีคิปชั่นนะครับผมโอเคสำหรับใครที่ไม่รู้จักเกมนี้นะครับหรือหรืออะไรยังไงก็ลองมาเล่นซะนะฮะจะได้มาเล่นกันวันนี้นี่ขอลาไปก่อนเลยกันนะครับวิวเกมย,ยี่ห้อแล้วเจอกันบ๊ายบาย